สวัสดีครับต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่สถานีประกันสังคมกระทรวงแรงงานครับที่ผ่านมานะครับเราพูดคุยในเรื่องของสิทธิสวัสดิภาพของลูกจ้างในการประกันตนนะครับโดยเฉพาะมาตรา 33 นะครับแล้วก็ลูกจ้างที่ถูกเลิกจ้างมาตรา 39 และก็กลุ่มอาชีพอิสระตามมาตรา 40 นะครับแต่วันนี้นะครับพิเศษนะครับเราจะมาพูดคุยกันถึงการให้บริการการฟื้นฟูสมรรถภาพ ในการทำงานของสำนักงานประกันสังคมครับซึ่งวันนี้นะครับเราได้รับเกียรติพิเศษนะครับจากรองศาสตราจารย์ดร.วิจิตรศรีสงวนวงศ์กรรมการกองทุนเงินทดแทนและที่ปรึกษาสำนักงานประกันสังคมครับสวัสดีครับท่านที่ปรึกษาครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับก็เราต้องมาพูดคุยกันถึงนะครับว่าศูนย์แห่งนี้เนี่ยความคิดในการที่จะก่อตั้งศูนย์แห่งนี้ อันนี้เราต้องมีหลักการ
ค่ะ
ในการที่จะทำไปและก็เป้าหมายเพื่ออะไร
อือฮึ ก็สำนักงานประกันสังคมอะนะคะ เรามีเจตนาเรื่องของช่วยเหลือ อย่างที่ ประชาชนทราบอยู่แล้ว สำนักงานประกันสังคมเนี่ยเรามีทั้งหมดอยู่2กองทุน
ครับ
นะคะ กองทุนประกันสังคม แล้วก็กองทุนเงินทดแทน ในกรณีของกองทุนเงินทดแทนเนี่ยเป็นการช่วยเหลือให้กับลูกจ้าง
อ่า
ที่ ทำงานแล้วเกิดเหตุ
ครับ
ประสบภัย ไม่ว่าจะเป็นบาดเจ็บอุบัติเหตุ ทุพพลภาพสูญเสียอวัยวะ หรือสูญหายไป
ครับ
เนื่องจากการทำงานนะคะ
ต้องย้ำว่าต้องเนื่องจากการทำงานครับ
ประเด็น อันเนื่องมาจากการทำงาน ค่ะ ทีนี้ประเด็นตรงนี้แหละค่ะสำนักงานประกันสังคมก็เล็งเห็นว่าในส่วนของคนงานที่ประสบเหตุสิ่งเหล่านี้เนี่ย
ครับ
นะคะ เราจะมีส่วนช่วยเหลือได้ยังไง
อืม
ในกรณีที่เขาบาดเจ็บหรือทุพพลภาพสูญเสียอวัยวะภาพ
ครับ อืม
ไม่ใช่ให้เขาหดหู่
หดหู่
รู้เลิกกับการทำงานไป
ไปจ่ายเงินเองไปดูแลกันเอง
ใช่ ค่ะ
นะครับให้ยงให้ญาติให้ครอบครัวเขาไปดูแลเองนายจ้างก็ไม่ใส่ใจ
ใช่
อันนี้เราเห็นภาพมันอยู่อืม
ค่ะ อ่าฮะ ค่ะ ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดคนเราเนี่ยหดหู่ไปหรือไม่ได้ทำอะไรไปทำงานนะคะ
ครับ
มันก็จะเป็นการที่สูญเสีย ไปโดยใช่เหตุนะคะสำนักงานประกันสังคมเล็งเห็นในส่วนนี้
ครับ
ก็จึงมีศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพคนงาน
อืม
อะไรคือศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพคนงาน ก็คือประเด็นว่าถ้าเขาบาดเจ็บสูญเสียอวัยวะภาพเนี่ยแทนที่จะไม่ทำงานเลยก็
ครับ
ช่วยเหลือเขาให้เขามาฟื้นฟู แล้วก็สามารถกลับไปทำงานได้
อืม ครับ
สามารถกลับไปทำงานได้ในที่นี้ก็อาจจะกลับไปทำงานที่เดิม หรือจะกลับไปทำงานที่ใหม่ก็ได้
ครับ
หรือจะกลับไปทำงานบ้านก็ได้
อืม
เพราะมันเป็นการฟื้นฟูสภาพจิตส่วนหนึ่ง
ครับ
นะคะแล้วก็
ฟื้นฟูสภาพร่างกายฟื้นฟูสภาพจิตอืม
จิตค่ะแล้วก็ไม่มีปัญหากับสังคมในอนาคตนะคะนั้นประเด็นก็คือที่มาที่ไปเนี่ยสำนักงานประกันสังคมจึงจัดตั้งศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพคนงานขึ้น
ครับ ครับ
เพื่อช่วยเหลือคนงานเหล่านี้ค่ะลูกจ้างเหล่านี้ที่ได้รับบาดเจ็บ
อืม
อุบัติเหตุสูญเสียอวัยวะภาพ บำบัดเขาแล้วเขาสามารถกลับไปทำงานได้
ครับ กลับคืนสู่สังคม
ใช่
นะครับเพราะว่า
ค่ะ
คนที่เสพยาเสพติดยังถูกไปศูนย์บำบัดได้นะครับแต่ว่าคนแรงงานเนี่ยไม่ได้ทำอะไรผิดควรที่จะกลับเข้าสู่สังคมควรที่จะกลับเข้าไปสู่ระบบการทำงานนะครับเพื่อเลี้ยงครอบครัวตัวเองได้
ใช่ใช่ ค่ะ ได้ ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับ
ทีนี้การที่เขาจะกลับไปได้อย่างที่ว่าเนี่ยมันไม่สามารถว่าสมมุติว่าเราแขนขาดขาขาดขึ้นมาไม่ได้แปลว่าเขาจะไปบำบัดทำเองได้มันก็ต้องมี
ฮะ ไม่ใช่บำบัดว่านิ้วงอกขึ้นมาได้ไม่ใช่
ใช่ค่ะมันก็ต้องมีเทคนิคมีหลักสูตร
อ่าฮะ ครับ อืม
ซึ่งศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพคนงานเราเนี่ยก็จะมีหลักสูตรในการบำบัด ลูกจ้างแต่ละคนเป็นเฉพาะกรณีกรณีแต่ละคนแต่ละคนไปก็จะมีหลักสูตรของเขา
ครับ อืม ครับ
เพื่อจะดูแลว่าเขาเนี่ย สูญเสียไปแบบเนี้ยเรามีการทดสอบดูว่าเขาควรจะต้อง ได้รับการบำบัดประเภทไหนส่วนไหน
อืม ครับ
และจะกลับไปทำงานประเภทอะไร
อืม
ได้ตามความต้องการของเขาด้วยนะคะแล้วก็ตามความเหมาะสมของร่างกาย
ครับ ครับ
ที่จะเอื้ออำนวยให้เขาไปทำงานต่อได้
ครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย ประเด็นคือศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพคนงานเราเนี่ย มีการพิจารณาเป็นเคสให้เขาสามารถกลับไปทำงานสิ่งที่เขาควรจะกลับไปทำได้
ครับ
อาจารย์ยกตัวอย่างนะคะอย่างเช่นอุตรดิตถ์
อ่า
มีคนงานที่แขนขาด เขาก็ไม่สามารถใช้มือ
ครับ
เราก็มีศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพเนี่ยฝึกใช้เท้าเขา
อื
สามารถที่จะใช้
ม
คีย์บอร์ดได้เขาก็กลับไปทำงานออฟฟิศได้
ครับ อืมอืม
เนี่ยค่ะซึ่งมันต้องใช้เทคนิค
ครับอันนี้คือหน้าที่ของศูนย์นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าความเป็นมาเนี่ยพอเราตั้งมาแล้วเนี่ย เราอย่างที่บอกว่าเรามีหลักสูตร
ค่ะ
นะครับหลักสูตรเนี่ยเรา มันต้องมีคนที่ดูแลหลักสูตร
อ่า ค่ะใช
คนที่เชี่ยว่ชาญทั้งด้านจิตใจของผู้ต้องผมต้องบอกว่าเป็น ผู้ฟื้นฟูกันแล้วกัน
ค่ะค่ะ
นะครับคนฟื้นฟูเราก็ต้องมีการประเมินของเขา
ค่ะใช่
ว่าคนนี้ควรที่จะรับคอร์สนี้หรือคนที่เป็นคอมพิวเตอร์
ค่ะ ค่ะ
เขาอยาก เรียนรู้คอมพิวเตอร์ต่อเขาอยากเป็นอาจารย์สอนคอมพิวเตอร์อันนี้เราก็จะต้องมีคนที่ประเมินตรงนี้
ใช่
อันนี้เป็นใคร
ก็ขั้นตอนมันจะมีอย่างนี้นะ
เรามีผู้ชำนาญการ
ใช่ค่ะ ค่ะ งั้นถ้าเริ่มเลยตั้งแต่แรกเนี่ย
ครับ
ศูนย์ฟื้นฟูโดยสำนักงานประกันสังคมเนี่ยเราก่อตั้งมาตั้งแต่ปี25
อืม
เราเนี่ยได้รับความช่วยเหลือจากประเทศญี่ปุ่น
ครับ
นะคะเขาก็จะมา เหมือนให้ความช่วยเหลือให้เปล่า
ครับ
train หลักสูตรต่างๆให้เราด้วย
อืมฮะ
นะคะตั้งแต่ปี 25 ค่อยเงินช่วยเหลือเรามา
ครับ
ประมาณ100 กว่าล้านนะคะในการก่อสร้างอะไรก็แล้วแต่
อืม ร้อยกว่าล้านดอลลาร์หรือบาทนะ
100 ล้านบาท
100 ล้านบาทนะ
นะคะคิดเป็นเงินเยนก็พันกว่าล้านเยนประมาณเป็น100
พันกว่าล้าน ฮะ
ล้านบาทเรา100 ล้าน104 ล้านบาท
ครับ
แล้วเราก็มีค่าที่ดินค่าอะไรต่ออะไรในการก่อสร้าง
อืม
เบ็ดเสร็จเราได้ศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพคนงานที่จังหวัดปทุมธานีเป็นแห่งแรก
แห่งแรก
ของประเทศไทย
ครับ
นะคะแล้วเราก็ได้รับความช่วยเหลือทางด้านวิชาการจากญี่ปุ่นนะคะ
อืม
ก็ให้เทรนในการ หลักสูตรต่างๆเพื่อให้เหมาะกับคนที่สูญเสียอวัยวะภาพต่างๆหลังจากนั้นเขาก็มาประจำช่วยเราเราเองก็ได้รับความช่วยเหลือให้เราไปฝึกที่ญี่ปุ่น
ครับ อืม ครับ
นะคะก็เทรนหลังจากนั้นเราก็เริ่มเปิด ศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพที่ปทุมเป็นแห่งแรก
ครับ
ที่ตั้งแต่ปี 28 วันแรงงานนะคะก็เริ่มหลังจากนั้นที่
ครับ อืม ทำไมถึงเลือกปทุมเพราะว่ามีโรงงานเยอะหรือเปล่า
ทำไมถึงเลือกปทุมอาจจะมีความพร้อมหลายๆส่วน
หรือว่า
โรงงานก็เยอะ
โรงงานเยอะ
แล้วก็ใกล้
แล้วก็ใกล้
นะคะแล้วเราก็ต้องมีแพทย์ประจำ
อืม
นะคะมันอาจจะมีความพร้อมที่ดินมีอะไรประวัติศาสตร์
อ๋อฮะฮะฮะ
มานะคะ
หลังจากนั้นเราขยายไปไหม
เราก็ขยายค่ะ
ครับ
ปัจจุบันเรามีทั้งประทุมมีทั้งเชียงใหม่
ครับ
นะคะแล้วก็
เชียงใหม่นี้ตั้งที่ไหนฮะ
ตั้งอยู่ที่
อำเภอแม่ริม
แม่ริมนะคะแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่
อำเภอแม่ริมฮะฮะ ครับ
นะคะแล้วก็มีอยู่ที่ระยอง
ระยองระยองก็โรงงานเยอะนิคมอุตสาหกรรม
นะคะก็เป็น ใช่ ใช่ค่ะก็ 3ภูมิภาค
อืม ก็คือ ที่จะไปตั้งเนี่ยก็มีการวางยุทธศาสตร์เหมือนกัน
ใช
ว่าควร่ไปตั้งตรงจุดไหนรองรับในส่วนของผู้ใช้แรงงานที่อาจจะได้รับอุบัติเหตุจากการทำงานนะครับ
ค่ะ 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 ก็เป็น3 ภูมิภาค
เป็นสามฮะ ครับ
เราและปีหน้าเราคาดว่าเราจะเปิดที่ขอนแก่นเปิดได้นะคะ
ครับ ฮะ
ก็เป็นภาคอีสานเราอีกอันหนึ่งแล้วก็ที่จังหวัดสงขลา
อืม ครับ
ภาคใต้เร็วๆนี้แหละค่ะ
อืม
ก็จะครบทุกภูมิภาค
ครับ
เป็นศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพคนงาน
ครับเมื่อกี้
ค่ะ
ท่านที่ปรึกษาพูดถึงเรื่องของหลักสูตร นะฮะหลักสูตรนี่เรา
ค่ะค่ะ
เหมือน เวลาเราไปเรียนไหมต้องมีหลักสูตร1 2 3 4 5มีขบวนการไหมฮะว่า คนที่ประสบอุบัติเหตุอย่างนี้อุบัติภัยอย่างนี้ต้องเข้าอย่างนี้เรามีหลักสูตรไหม
ค่ะไอ้ขั้นตอนการกำหนดหลักสูตรเนี่ยค่ะ ขอเรียนว่าอย่างนี้นะคะว่าสมมุติว่าคนงานได้รับการบาดเจ็บเนี่ยเขาก็แจ้งไปที่สำนักงานประกันสังคม
ครับ
ทุกพื้นที่ในประเทศไทยเราทุกเขตที่เรามี
อืม
พอแจ้งความต้องการที่จะเข้ามาการฟื้นฟู
ครับ
เราก็จะรับมา หลังจากนั้นเนี่ยคณะกรรมการการแพทย์โดยคณะอนุกรรมการฟื้นฟู
ครับ
ก็จะเป็นผู้พิจารณาว่าโอเคแต่ละเคสแต่ละเคสเนี่ยเหมาะสมที่จะเอาไปฟื้นฟู
อืม
นะคะสมรรถภาพ
ครับ
ก็เป็นไปตามแต่ละศูนย์แต่อย่างที่เรียนนะคะ
อืม
เราจะมีครบอยู่ 5แห่ง
ก็อยู่ใกล้ภูมิลำเนาไหนก็ไปตรงนั้น
ค่ะใช่หลังจากที่เขาได้รับเข้าไปแจ้งอยู่ที่แต่ละศูนย์แล้วเนี่ย
ครับ ครับ
ศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพแต่ละแห่งเนี่ยเขาก็จะมีทีมงานมีผู้วินิจฉัย ว่า บุคคลคนนี้ เหมาะสมจะอบรมหรือฟื้นฟูสมรรถภาพ ในกรณีไหนกรณีไหน
อืม
เพราะแต่ละกรณีมันก็ไม่เหมือนกันบางคนขาขาดบางคนแขนขาดบางคนขาดนิ้วแค่นิดเดียว
ไม่เหมือนกัน ครับ อืม
นะคะสมมติยกกรณีว่าถ้านิ้วขาดนิดเดียวแค่ยังเสียวแล้วชาอยู่
อืม
อย่างนี้เนี่ยเราก็จะมีลักษณะเราเรียกว่าเป็นโปรแกรมที่กลับไปทำบ้านเป็น home program
อืมฮะฮะฮะ
นะคะก็อาจจะสอนเทคนิคเขาวิธีฟื้นฟูทำอย่างไรก็กลับบ้านไปในกรณีเล็กน้อยแต่ถ้าเป็นกรณีที่ใหญ่ขึ้นก็แล้วแต่ว่าคนนี้เนี่ยจะต้องฟื้นฟู3เดือนบางเคสก็เป็นปี
ครับ ครับ
นะคะทีนี้เนี่ยก็เป็นไปตามลักษณะ ที่เราสูญเสีย
ครับ
แต่ประเด็นอีกอันหนึ่งก็คือเราก็จะพยายามดูว่าเขาอยากจะกลับไปทำงานที่เดิมไหม
ครับ
หรือเขาจะไม่กลับไปทำงานที่เดิม
อืม
ยกกรณีแรกถ้าเขาอยากจะกลับไปทำงานที่เดิมนะคะเราศูนย์ฟื้นฟูก็จะไปคุยกับนายจ้าง
ครับ
ผู้เดิมนะคะรายเดิมว่าเขาเนี่ยเหมาะสมอยากจะให้เขาไปทำงานที่ไหนเขาอาจจะเคยเดิมเป็นทำเครื่องมือเครื่องจักรเครื่องกล
อืม ครับ
แต่วันนี้เขาอาจจะสรีระไม่พร้อม
อา
อาจจะไปทำงานออฟฟิศ
ครับ
เราก็จะมาฝึกงานฟื้นฟูสมรรถภาพเขา
อืม
ไปในงานออฟฟิศ งานในสำนักงาน
ครับ
งานในสำนักงานทำอะไรบ้างก็อาจจะกลายเป็นทำคอมพิวเตอร์ทำพิมพ์ดีด
หรือไปธุรการ
ทำ ใช
อื่ม
ค่ะทำธุรการเช็คสต็อกเช็ค store
ครับ อืมอืม
ก็แล้วแต่นายจ้าง
ครับ
ว่าก็ เหมาะสมจะไปทำอะไร
ครับ ครับส่วนแรกก็คือ1ลูกจ้าง
ค่ะ
ความประสงค์อยากกลับไปทำงาน
ค่ะ
1
ที่เดิม
ที่เดิม2ตำแหน่งหน้าที่เดิมหรือเปล่า
ค่ะ
แต่ต้องดูร่างกายคุณเองใช่ไหมฮะว่า
ใช่ เราช่วยดูด้วยค่ะ
ว่าสามารถทำได้ไหม
ค่ะ
ถ้าทำไม่ได้ก็ต้องกลับมาที่ลูกจ้างเองนะครับว่า
ค่ะใช่
คุณทำอย่างนี้คุณทำไม่ได้หรอกคุณต้องเปลี่ยนหน้าที่การทำงานแต่ยังอยากอยู่ที่บริษัทเดิมเพราะว่าแฟนอาจจะอยู่ที่เดิมนะฮะก็อ้าวกลับมาก็ต้องทางนี้ก็ประเมินอีกที
ค่ะ ค่ะ <laughs> ค่ะ ค่ะ
ว่าที่เหมาะสมเป็นอย่างนี้แต่ว่าสิ่งที่ต้องการก็คือว่าทางนายจ้างเองเนี่ย
ใช่
เขาก็ต้องรับรองด้วยว่า
ค่ะ
เขาไม่เอาหรือเปล่า
ใช่
หรือไม่มีงานประเภทนี้ให้เขามีไหมฮะมีแบบนี้ไหม
ค่ะ ก็คง
น้อย
ในตัวเลขนี่ไม่ทราบไม่ชัดเจนแต่ปกติเนี่ยเขาก็จะรับกลับเข้าทำงานเพราะว่าเราเอง
ไม่มีไม่ชัดเจนนะฮะ เขาจะรับ อ๋อฮะ
เดี๋ยวนี้เนี่ยแต่ละที่ต้องมีคน
เป็นกฎหมาย
เป็นกฎหมายนะคะ
เป็นกฎหมายอยู่นะฮะ
ค่ะ
ก็คือ100
ค่ะ
2คน
ค่ะ
นะครับคนที่100 2 คนหรือเปล่าสองสองคน
ก็ต้อง ค่ะ
ร้อยละสองคน ร้อยละคนเดียวนะฮะ
คนเดียวค่ะ ก็แล้วแต่เขา
ครับ
นะคะแต่ทีนี้เนี่ยประเด็นที่สำคัญก็คือเราต้องมาดูว่าเขาที่เขาสนใจด้วย
อืม
แล้วเขาอยากจะทำ
ครับ
แล้วก็ที่สามารถทำได้
ครับ
ไออาชีพเนี่ยมีทั้งเตรียมก่อนเข้าทำงานแล้วก็ เข้าทำงาน
อันนี้คือระบบการฟื้นฟู
ใช
พอ่เข้าไปปุ๊บฟื้นฟูนะฮะเป็นระบบยังไงฮะ
ค่ะ ค่ะ ระบบการฟื้นฟู
ฮะ
ก็อย่างที่เมื่อกี้นำเรียนว่า1วินิจฉัยก่อน
อ่า วิชัยก่อน
ค่ะ
สองเข้าระบบ
เข้าระบบ
อ่า
ซึ่งแต่ละระบบแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันนะคะแต่ละคนเพราะ
ครับอืมอืม บางคน3 เดือนบางคน6เดือน
ใช่แล้วแต่ละคนเนี่ยอาจจะหลักสูตรคล้ายกันแต่ว่า
ฮะ
skill ของคนมาไม่เหมือนกัน
อ๋อฮะ
ถูกไหมคะ
ถูกฮะ
เรา
ใจชอบไม่เหมือนกันอืม
ใช่ใช่ค่ะทางศูนย์ฟื้นฟูก็จะมีการพิจารณาให้เขาแต่ละคนแต่ละคนไป ดู